Нужно расслабиться, нужно остыть, нужно забыть, не сжигая мосты. День без наркотиков, ёбаный ад, и я вновь засыпаю до жути пусты.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาโปรโมทช่องเนาะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ BAS TH นะครับ แต่ไม่ได้อยู่หน้าปกช่องตนเองนะครับ เรามาโปรโมทช่อง อืมผมไม่พูดชื่อแล้วกันเนาะใครเก่งภาษาอังกฤษก็อ่านเอานะครับ ตรงนี้เลย อ่านได้เลยครับผมตรงนี้ฮะครับผม ก็เออสำหรับช่องนี้เขาจะทำเป็น น่าจะเป็นพวกหนัง จี ที เอ ครับ เป็นพวกทำหนัง จี ที เอ เออ นะครับ ก็ เขาเพิ่งสร้างได้ไม่นานนี้นะเออ ได้มาสี่เดือนกว่าๆแหละนะ นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูหนังพวกติดตามพวกหนัง จี ที เอ อะเออ ก็แบบสาวก จี ที เอ ต้องต้องห้ามพลาดเนาะนะครับ นี่ก็มีพวกตัวอย่างตัวอย่างนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูหนังช่อง จี ที เอ ก็อย่าลืมกดตรงสีแดงนี้กดปั๊บ แล้วก็กดลูกกระดิ่งปุ๊บ แล้วก็กดทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ